โรงเรียนทุ่งกะโล่วิทยา โรงเรียนดีใกล้เมือง เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2523 มีเนื้อที่ 86 ไร่ 2 งาน จากที่ดินสาธารณประโยชน์ ในปีพุทธศักราช 2524 โดยใช้อาคารเรียนชั่วคราวทำการเรียนการสอนตามสภาพจริง ตั้งอยู่เลขที่ 132 หมู่ 6 บ้านบึงหลัก ถนนพิษณุโลกเด่นชัย ตำบลป่าเซ่า อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาสังกัดกรมสามัญศึกษาแห่งที่ 14 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ กระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานโดย นางนงเยาว์ นามทองดี ผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งกะโล่วิทยา และนางสาวทัศนีวงศ์คำ รองผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งกะโล่วิทยา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน โดยโรงเรียนเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ผลงานและความภาคภูมิใจ โล่รางวัลชนะเลิศระดับประเทศดีเยี่ยม โรงเรียนคาร์บอนต่ำลดการใช้พลังงานไฟฟ้าและการจัดการขยะที่โรงเรียน ประจำปี 2565 จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เกียรติบัตรระดับดีเด่น การประกวดสถานศึกษาปลอดภัยจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีพุทธศักราช 2566 ปีที่ 1 และได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2567 ปีที่ 2 ติดต่อกัน ได้รับเกียรติบัตรผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2565 ระดับ AA ได้รับเกียรติบัตรระดับเงินสถานศึกษาปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ระดับมัธยมศึกษาประจำปี 2566 โล่รางวัลยอดเยี่ยมสถานศึกษาขนาดเล็กการประกวดผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สื่อภาพนิ่งอินโฟกราฟิก การเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลดีเด่นสถานศึกษาขนาดเล็กวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี 2567 มุ่งพัฒนาผู้เรียน มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รักความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โรงเรียนทุ่งกะโล่วิทยา โรงเรียนดีใกล้เมือง